สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เรามาถึง
โอ้ย
วันนี้เราจะไปตรวจสุขภาพกันนะคะ
เพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ เพื่อนกำลังทำอะไรอยู่อ๋อเพื่อนถ่ายรูปกันอยู่ มาแล้วนะครับไม่ลงไปเหรอครับไปครับไปไป
บ๊ายบาย ไปตรวจสุขภาพกันจ้า ถึงแล้ว ตรวจสุขภาพก็จะมีตั้งแต่ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เอ็กซเรย์ปอด ตรวจสายตา ก็อื่นๆค่ะ นี่ถึงบริษัทแล้วนะคะ นักศึกษาเยอะมาก นี่บรรยากาศการอบรมค่ะ นี่คือมาอบรมจริงๆนะคะ นี่เป็นช่วงการสอนงานนะคะ จะมีการสอนการยึดสกรู แล้วก็สอนการเสียบ เฟล็กซิเบิล ค่ะ